ผมจะขอถามหน่อยครับว่าในเวลาที่คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า อะไรคือสิ่งที่คุณคิดขึ้นมาเป็นอย่างแรก บางคนอาจจะรู้สึกเบื่อที่ต้องไปทำงาน หรือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตถึงไม่ก้าวหน้าไปไหนสักที ไม่ว่าคำตอบของคุณจะคืออะไร ผมขอให้คุณรู้เอาไว้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยว่า ทุกๆความคิดของคุณที่ผุดขึ้นมา มันคือนิสัยของคุณครับ นักวิทยาศาสตร์ออกมาเผยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความคิดในหนึ่งวันของคุณ มันคือความคิดชุดเดียวกันกับที่คุณคิดในเมื่อวานนี้ นั่นแสดงว่าความคิดของคุณ มันคือสิ่งที่คุณได้บ่มเพาะมาตั้งแต่ในอดีต จนในตอนนี้มันสามารถทำงานได้เองโดยอัตโนมัติ จนคุณแทบไม่ทันสังเกตเลยว่ามันครอบงำชีวิตของคุณมากขนาดไหน นั่นหมายความว่าความคิดของเรานี่แหละ คือสิ่งที่เป็นตัวกำหนดตัวตนของเรา ว่าเราจะมั่งคั่ง ยากจน สมหวัง ผิดหวัง มีโอกาส หรือไร้โอกาส ดังนั้นถ้าในวันนี้คุณยังรู้สึกไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น บางทีนี่อาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องล้างสมองและรีเซ็ตสมองตัวเองใหม่สักที
That means then our thoughts could make us sick. So if it's possible that our thoughts could make us sick, is it possible then our thoughts could make us well? The answer is absolutely yes.
เนื้อหาที่ผมนำมาพูดในวันนี้น่าสนใจมากครับ ผมมีโอกาสได้เรียนรู้และศึกษาแนวคิดจากบุคคลบุคคลหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจถึงสภาวะในร่างกายและสมองของมนุษย์อย่างถ่องแท้ ชื่อของเขาคือดร.โจ ดิสเพนซ่าครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคนไทยรู้จักหรือว่าเคยได้ยินชื่อของดร.โจมากน้อยแค่ไหน แต่ผู้ชายคนนี้ถือได้ว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลในต่างประเทศมากๆ เพราะสิ่งที่เขาได้ศึกษาและวิจัยนั้นมันคือการหาวิธีเข้าถึงก้นบึ้งของจิตใจมนุษย์ เพื่อปรับแต่งให้เป็นไปในแบบที่เราต้องการ ซึ่งนี่แหละก็คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ โดยก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่การทำความเข้าใจนิสัยของเราก่อน นิสัยของคุณมาจากไหนครับ ในตอนที่เราแปรงฟัน ในตอนที่เราพูด ในตอนที่เราเดิน มันเกิดขึ้นได้ยังไง นิสัยนะครับคือชุดของความคิด พฤติกรรม และอารมณ์ที่เกิดจากการทำซ้ำๆจนร่างกายรู้วิธีทำสิ่งนั้นมากกว่าจิตใจ อย่างเช่นตอนที่คุณพูดภาษาไทย คุณแทบไม่ต้องคิดเลยใช่ไหมครับว่าคุณจะออกเสียงยังไง เพราะว่าคุณทำซ้ำมันอยู่ทุกวัน แต่ในทางกลับกัน ถ้าในวันนี้ผมให้คุณพูดภาษาจีน ถึงแม้ว่าผมจะให้คุณเปิดฟังคนอื่นพูดก่อนได้ แต่คุณก็ต้องใช้พลังงานมากกว่าการพูดภาษาไทยอยู่ดี ดังนั้น keyword ของคำว่านิสัย มันก็คือการทำบางสิ่งซ้ำๆนั่นเอง
Now, ninety-five percent of who we are by the time we're thirty-five years old is a memorized set of behaviors, emotional reactions, unconscious habits, hardwired attitudes, beliefs, and perceptions that function like a computer program.
สาเหตุที่ผมอธิบายให้คุณฟังว่านิสัยคืออะไร นั่นก็เพราะนิสัยคือสิ่งที่กำหนดตัวตนและผลลัพธ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณครับ ในวันนี้คุณพอใจกับชีวิตของตัวเองไหม ถ้าคุณไม่พอใจ แสดงว่านิสัยของคุณนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้คุณได้มายืนณจุดนี้ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงต้นแอปเปิลต้นหนึ่งครับ ที่คุณปลูกไว้เมื่อ ห้า ปีก่อน ถ้ามาถึงตอนนี้ต้นแอปเปิลต้นนั้นเริ่มออกผล แต่ผลของมันเล็กและรสชาติไม่ดี คุณจะแก้ปัญหานี้ยังไง แน่นอนว่าคุณเปลี่ยนแปลงผลของแอปเปิลที่ออกมาแล้วไม่ได้ ดังนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงที่รากของต้นแอปเปิลต้นนั้นใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราครับ เราแก้ที่ตัวของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วไม่ได้ แต่เราจะต้องแก้สิ่งที่เป็นต้นกำเนิดของผลลัพธ์นั้น ซึ่งมันก็คือตัวตนของเราและจิตใต้สำนึกของเราครับ จิตใต้สำนึกนะครับเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก เพราะทุกความทรงจำระยะยาวของคุณถูกบันทึกไว้ในนั้น คุณไม่แปลกใจบ้างเลยครับ ว่าทำไมคุณถึงจำเหตุการณ์ที่ผ่านมาเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีได้อย่างแม่นยำ เพราะเหตุการณ์นั้นมันคือเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่ออารมณ์ของคุณในขณะนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามที่คุณคิดถึงมันบ่อยๆ แล้วคุณใส่อารมณ์เข้าไปด้วย มันจะถูกจัดให้เป็นความทรงจำระยะยาวทันที และไอ้ความทรงจำระยะยาวนี่แหละที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของคุณในวันนี้
The more you pay attention to the cause, and the moment the brain puts all of its attention on the cause, it takes a snapshot, and that's called a memory. So long-term memories are created from very highly um, uh, emotional experiences.
และอีกอย่างที่คุณต้องทำความเข้าใจ คือจิตใต้สำนึกของเรา มันยังแยกไม่ออกด้วยว่าสิ่งที่คุณคิดขึ้นมาคือเรื่องจริง หรือมันเป็นสิ่งที่คุณจินตนาการขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นมันจะจัดการกับความคิดนั้นอย่างตรงไปตรงมา ถ้าความคิดนั้นเป็นเรื่องบวก จิตใต้สำนึกก็จะไปกระตุ้นให้สมองหลั่งสารที่จะทำให้คุณมีความสุข แต่ถ้าเป็นเรื่องลบ มันก็จะสั่งการให้สมองหลั่งสารแห่งความเครียด ทำให้คุณหดหู่เศร้าหมองทั้งวัน ดังนั้นคุณจะต้องระวังความคิดของตัวเองให้ดีครับ เพราะยิ่งถ้าคุณคิดเรื่องลบซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันจะติดเป็นนิสัยถาวรของคุณ ซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณป่วยเป็นโรคซึมเศร้าได้เลย ทีนี้เมื่อคุณเข้าใจทุกอย่างหมดแล้ว ต่อไปนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดครับ เพราะผมจะพาคุณมาดูว่าคุณจะสามารถกำจัดความคิดเชิงลบที่ฝังรากลึกมานาน แล้วหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดเชิงบวกเข้าไปในจิตใต้สำนึกได้ยังไง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น ถ้าหากว่าคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ เพราะว่าหนึ่งไลค์ของคุณเนี่ยมีคุณค่ากับผมมากๆ และถ้าหากว่าคุณไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง CYB ไว้ด้วยนะครับ
So then how do you begin to make those changes? Well, you have to get beyond the analytical mind, because what separates the conscious mind from the subconscious mind is the analytical mind.
ผมจะขอขยายความคำพูดของดรโจเมื่อกี้สักหน่อยนะครับ เพราะผมเนี่ยเชื่อว่าหลายคนน่าจะต้องการให้ผมลงลึกมากกว่านี้ การที่คุณจะเปลี่ยนแปลงนิสัยหรือเพิ่มนิสัยบางอย่างเข้ามา เพื่อที่จะทำให้นิสัยนั้นกลายเป็นธรรมชาติในตัวตนของคุณ คุณไม่สามารถทำได้โดยการยืนขึ้นแล้วพูดว่า นับแต่วันนี้ฉันจะเลิกติดมือถือ แล้วคาดหวังว่าตัวเองจะสามารถเปลี่ยนไปเป็นแบบนั้นตลอดไปได้ ร่างกายไม่ได้ใจดีกับคุณขนาดนั้นครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มพยายามออกจากพื้นที่ที่คุณไม่คุ้นเคยร่างกายจะสั่งให้คุณกลับเข้าสู่จุดที่คุณสบายใจทันที ตามผมทันไหมครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมคนที่ตั้งเป้าหมายไว้ในช่วงต้นปี ถึงมักจะล้มเลิกแผนการของตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึงหนึ่งเดือน ดังนั้นการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงนิสัยอย่างถาวรได้ คุณจะต้องเข้าถึงจิตใต้สำนึกของคุณก่อน และการจะเข้าถึงจิตใต้สำนึกที่มีความซับซ้อน และทำงานไม่เหมือนส่วนอื่นของร่างกายได้ ก็มีอยู่เพียงวิธีเดียวครับ นั่นก็คือการทำให้ทุกอย่างในร่างกายช้าและสงบลงด้วยการทำสมาธิ
And that's where meditation comes in, because you can teach people through practice how to change their brainwaves, slow them down. And when they do that properly, they do enter the operating system where they can begin to make some really important changes.
ในเวลาที่คุณเริ่มทำสมาธินะครับ คลื่นความถี่ในสมองของคุณจะค่อยๆลดลงจากระดับเบต้า ซึ่งเป็นระดับของการตื่นรู้ ลงมาสู่ระดับเตต้า ซึ่งเป็นสภาวะของการกึ่งหลับกึ่งตื่น การที่คุณลดคลื่นความถี่ในสมองมาอยู่ในระดับนี้นะครับ มันจะทำให้ร่างกายของคุณสงบนิ่ง จนคุณเนี่ยแทบไม่รับรู้สิ่งใดจากโลกภายนอกเลย ซึ่งนี่แหละคือจังหวะวินาทีที่เราจะเริ่มทำการสั่งการจิตใต้สำนึก เพื่อเพิ่มนิสัย หรืออะไรก็ตามที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นลงไปในนั้น ซึ่งการทำแบบนี้มันได้ผลดีมากกว่าการที่คุณพูดยืนยันกับตัวเองหน้ากระจกทุกวันซะอีก การพูดยืนยันกับตัวเองนะครับ มันแทบไม่ต่างจากการที่คุณกินมะม่วงเปรี้ยว แล้วคุณบอกตัวเองว่ามันหวานเลย มันเป็นการโกหกตัวเองครับ
You could say, I'm healthy, I'm healthy, I'm healthy, I'm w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 ealthy, I'm free, I'm free, I'm free. And your body is conditioned into misery. And it's saying, no, you're not. And that thought stops right at the brainstem.
No, you're not. Mm-hmm.
It never makes it to the body 'cause the <laughs> body is on a different program.
ดังนั้นผมจะขอสรุปเลยนะครับ คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตของคุณที่มันเกิดขึ้นมาแล้วได้ เพราะผลลัพธ์เหล่านั้นมันเกิดจากนิสัยเดิมของคุณ แต่คุณสามารถเปลี่ยนนิสัยของคุณใหม่ เพื่อทำให้นิสัยนั้นเนรมิตผลลัพธ์ในแบบที่คุณต้องการขึ้นมาได้ และการจะเปลี่ยนแปลงนิสัยของคุณได้นั้น สามารถทำได้โดยการแก้ไขที่จิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นแหล่งผลิตนิสัย โดยวิธีการนั่งสมาธิ เพื่อทำให้สมองมีการรับรู้ที่แคบลง และเมื่อคุณทำได้แล้ว จากนั้นก็ให้คุณจินตนาการถึงสิ่งที่คุณอยากจะเป็น หรือสิ่งที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้น อย่างเช่นคุณอยากจะเป็นคนที่ขยันกว่านี้ คุณอยากจะเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งกว่านี้ หรือคุณอยากจะลบล้างนิสัยแย่ๆของคุณออกไป ก็ให้คุณจินตนาการว่าคุณได้เป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นแล้ว พร้อมกับใส่อารมณ์ลงไปในจินตนาการนั้นด้วย เพื่อให้จิตใต้สำนึก บันทึกเป็นความทรงจำระยะยาว เมื่อคุณทำแบบนี้ทุกวัน วันละ สิบห้า นาทีขึ้นไป จิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มยอมรับและฝังความคิดนั้นลงไปในจิตใต้สำนึกของพวกเรา จากนั้นสมองก็จะสร้างเครือข่ายขึ้นมาใหม่ ซึ่งส่งผลให้คุณตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้ดีขึ้น คุณจะได้เจอกับทางเลือกใหม่มากขึ้น ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ที่จะนำพาคุณให้ไปถึงจุดที่คุณต้องการได้ และทั้งหมดนี้ก็คือแนวคิดของ ดร.โจ ดิสเพนซ่า ที่ผมนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ครับ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมมีสิ่งที่อยากจะเตือนใจทุกคนสักเล็กน้อย ผมเข้าใจนะครับว่าหลายคนไม่ชอบการนั่งสมาธิบางคนนี่ถึงกับเกลียดมันด้วยซ้ำแต่คุณต้องยอมรับนะครับว่ามนุษย์ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะสามารถเอาสายมาเสียบเข้ากับสมองแล้วโปรแกรมสมองได้แบบนั้นแต่ธรรมชาติก็ได้มอบทางเลือกให้เราแล้วครับและมันก็ไม่ใช่วิธีที่ทรมานอะไรเลยในตอนแรกมันอาจจะยากและทรมานใจสำหรับคนที่ไม่เคยทำสมาธิเลยแต่ถ้าคุณได้ลองทำต่อเนื่องกันเป็นเวลาเจ็ดวันขึ้นไปคุณจะเริ่มสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตและมันจะเห็นผลชัดเจนขึ้นเมื่อคุณทำมันจนกลายเป็นกิจวัตรของคุณและผมกล้าพนันกับคุณได้เลยว่าถ้าคุณทำได้ทุกวันชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกเลยซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับว่าคุณจะปล่อยให้ความคิดและนิสัยเดิมๆของคุณมาเป็นตัวกำหนดโชคชะตาของคุณต่อไปหรือเปล่าหรือคุณจะเริ่มแก้ไขมันและกลับมาควบคุมชีวิตของตัวเอง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ